สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมกอล์ฟให้สินไว้กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เรามีรถ1คันนะครับเป็นรถรุ่นยอดนิยมของคนไทยนะแต่น่าเสียดายนะที่นิสสันนะครับได้ตัดสินใจที่จะไม่จำหน่ายรุ่นนี้แล้วนะครับผมนั่นก็คือเจ้า NISSAN TEANA นั่นเองนะครับผมวันนี้เรามาในรหัสรุ่น L33 เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร รุ่น XL นะครับผมคันนี้เนี่ยมันมีความดีงามอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะฮะคือแบรนด์นิสสันเนี่ยเขาจะใส่เทคโนโลยีทุกอย่างนะฮะระบบรักษาความปลอดภัยระบบนู่นนี่นั่นนะครับผมที่ในแบรนด์อื่นๆเนี่ยต้องซื้อตัวท็อปเท่านั้นถึงจะได้แต่เจ้า NISSAN TEANA เนี่ยได้มาตั้งแต่รุ่นเกือบจะเริ่มต้นเลยนั่นก็คือ 2.0 XL นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาชมกันว่าเจ้าคันนี้สีดำคันนี้มีความโดดเด่นยังไงมีความน่าใช้อย่างไรและมันสวยงามแค่ไหนติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ ก่อนที่เราไปชมความสวยงามของตัวรถเรามาฟังข้อมูลก่อนนะครับคันนี้ NISSAN TEANA 2.0 XL รหัสโมเดล L33 นะครับปีโมเดล 2014 จดทะเบียน 2015 เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลราคาจำหน่ายอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับผมคันนี้เป็นรถสีดำและอุปกรณ์ที่ติดรถมาก็มี Book Service คู่มือการใช้นะฮะกุญแจมีเพียงแค่1ดอกเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อมูลนะฮะทีนี้เรามาฟังข้อดีของเจ้าโมเดลนี้นะครับในรหัส L33 เนี่ยข้อดีของเขาก็คือในส่วนระบบรักษาความปลอดภัยนะที่ติดรถมาตั้งแต่รุ่นเกือบจะเริ่มต้นนะฮะนั่นก็คือ 2.0 XL คันนี้นะผมสิ่งหนึ่งนะฮะที่ค่ายแบรนด์อื่นๆเนี่ยไม่ค่อยใส่มาให้นะครับผมใส่แต่ในเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะฮะไอ้เจ้าคันนี้มีหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนระบบแจ้งเตือนสิ่งมีชีวิตนะฮะขณะถอยจอดเดินผ่านหน้ากล้องอะไรเงี้ยมันจะมีแจ้งเตือนนะครับผมอันนี้ก็ติดรถมาให้กล้อง Around View Monitor หรือว่ากล้อง 360 องศารอบคันคันนี้ก็มีมาให้นะครับคือมันเป็นสิ่งที่รถยนต์ณปัจจุบันนี้ควรจะมีนะครับแต่เจ้าเนี่ยมีมาตั้งแต่ปี 2013 ตั้งแต่เปิดตัวเลยนะฮะเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะครับผมแต่ก็แอบเสียดายนิดนึงนะที่ณปัจจุบันนี้แบรนด์นิสสันได้ตัดสินใจที่จะไม่จำหน่ายรุ่น NISSAN TEANA แล้วนะฮะก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเนาะทำให้คู่แข่งในตลาดรถเก๋ง D segment เนี่ยเหลือไม่กี่เจ้านะฮะเป็นอะไรที่เสียดายจริงๆนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาชมตัวรถคันนี้นะครับผมว่ามีความโดดเด่นยังไงนะฮะ L33 เนี่ยมันก็อยู่ที่ความชอบนะบางท่านบอกว่า J32 เนี่ย ชอบดีไซน์เขามากกว่า L33 อันนี้แล้วแต่บุคคลไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมไม่ว่ากันเนาะในส่วนของ L33 เนี่ยกระจังหน้าก็จะมีการดีไซน์ใหม่นะครับผมทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูภูมิฐานขึ้นนะฮะการออกแบบของตัวรถเนี่ยก็จะออกแบบในแนวผู้บริหารเป็นหลักนะฮะก็คือมันจะดูภูมิฐานดูหน้าเกรงขามนะฮะ มีความโค้งมนของตัวถังตัวรถนะฮะทำให้มันดูพลิ้วไหวนะครับผมก็การดีไซน์เขาก็จะเปลี่ยนแนวไปนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่พร้อมโลโก้นิสสันขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางนะครับใต้โลโก้ยังมีกล้องด้านหน้าด้วยนะฮะในส่วนของไฟหน้าก็เป็น projector lens นะครับผมเป็นไฟ projector lens ที่ให้ความสว่างค่อนข้างดีนะครับผมหลอดเนี่ยจะเป็นหลอดฮาโลเจนไฟแสงสีเหลืองก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น LED เปลี่ยนเป็นไบซีนอนก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่ความชอบนะในส่วนของไฟเนี่ยยังมี ปรับระดับสูงต่ำได้นะฮะแต่ว่าไม่มีแบบปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะต้องมาปรับเองนะครับผมอยู่ในห้องโดยสารเนาะถัดลงมาด้านล่างนะก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะที่เป็นหลอดไส้นะครับผมไฟตัดหมอกก็อยู่ด้านล่างไฟเลี้ยวนะครับผมการดีไซน์ก็จะดูแบบออกแนวแบบสปอร์ตนิดๆนะครับหรูหราหน่อยๆนะก็จะประมาณนั้นนะผมก็จะแยกออกมาจากโคมใหญ่เลยนะในส่วนของไฟเลี้ยวเนาะในส่วนของด้านหน้านะครับผมประมาณนี้นะฝากระโปรงอะไรต่างๆเนี่ยการดีไซน์ก็จะเป็นออกแนวใหม่แล้วนะฮะคือตอนแรกเนี่ย J32 เนี่ยเวลาจะเปิดฝากระโปรงทีเนี่ยคือต้องยกทั้งกระจังเลยนะแล้วมันหนักมากโช้คก็ไม่ให้มานะครับผม J32 เนี่ยเป็นข้อด้อยเลยนะฝากระโปรงโคตรหนักแต่ไม่ให้โช้คมานะครับผม L33 ก็เลยปรับดีไซน์ใหม่นะฝากระโปรงก็ยกแค่เฉพาะตัวฝากระโปรงเท่านั้นแล้วก็ให้ที่ค้ำโช้คมานะครับจะได้ไม่หนักมากนะคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายเวลา จะดูพวกหม้อน้ำต่างๆก็จะเปิดใช้งานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมทีนี้มาดูด้านข้างนะฮะด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กอัลลอยขนาด 17 นิ้วนะผมมาพร้อมกับระบบเบรกนะฮะดิส4ล้อนะผมด้านหน้าก็จะมีครีบระบายความร้อนนะฮะในส่วนของช่วงล่างนะครับนิสสันเลือกใช้เป็นช่วงล่างอิสระ MacPherson strut ด้านหน้าส่วนด้านหลังเป็น multi-link นะครับผมพร้อมเหล็กกันโคลงหน้าและหลังเลยนะผมทำให้ช่วงล่างของเจ้านิสสันเทียน่าเนี่ยมีความนุ่มนวลขับสบายนะฮะใช้งานในเมืองก็ดีใช้งานนอกเมืองก็สบายหายห่วงนะผมช่วงล่างดีมากๆนะแต่นะครับในส่วนของช่วงล่างเจ้าเนี่ยอาจจะมีอาการแข็งกระด้างกว่ารุ่น J32 นิดหน่อยนะครับผม J32 เนี่ยเขาได้ชื่อเลยว่าเรือยอชต์ที่วิ่งบนบกนะครับผมแต่ L33 เนี่ยที่เป็นโมเดลใหม่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยเขาปรับเซตช่วงล่างให้มันมีอารมณ์แข็งกระด้างหน่อยๆนะครับผมทำให้มันมี feeling ของการขับขี่รถยนต์อ่ะมันไม่ยวบยาบไม่ย้วยไม่แบบนั่งแล้ว เกิดอาการโคลงเคงนะนิสสันเทียน่า L33 เนี่ยก็มีการปรับปรุงมานะแต่หลายๆท่านก็ไม่ชอบนะชอบ J32 มากกว่านะฮะอันนี้ก็บอกให้เป็นข้อมูลนะผมในส่วนของกระจกมองข้างนะฮะก็จะมีไฟเลี้ยวติดมาให้ในตัวเลยนะพร้อมกล้องด้านข้างที่อยู่ใต้กระจกนะฮะคันนี้มาพร้อมกล้อง360 องศามีด้านหน้าและด้านข้างนะฮะอยู่ใต้กระจกตรงนี้นะครับผมมือจับประตูเป็นโครเมียมนะพร้อมระบบ keyless นะฮะก็จะมี keyless ให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะกดปุ่มล็อกกดปุ่มอีกทีก็ปลดล็อกรถนะครับผมในส่วนของการดีไซน์กระจกนะฮะก็จะมีการเดินเส้นสายโครเมียมนะฮะเป็นโครเมียมเดินตั้งแต่ด้านหน้ามาถึงด้านท้ายเลยนะเป็นขอบกระจกก็ดูสวยงามหรูหราดีนะฮะก็แล้วแต่ชอบนะในส่วนของด้านหลังนะผมด้านหลังเนี่ยจะไม่มีเสาอากาศนะฮะให้รกหูรกตานะพวกเสาอากาศครีบฉลามเสาอากาศแบบเป็นทรงตั้งเดๆอันนี้ไม่มีนะครับผมนิสสันเทียน่าเนี่ยจะดีไซน์ให้ฝังอยู่ใน อยู่ในกระจกนะฮะแล้วก็จะมีเส้นไล่ฝ้าอยู่ที่กระจกด้านหลังด้วยนะผมในส่วนของฝาท้ายเนี่ยจะเปิดได้ 3 อย่างก็คือกดที่รีโมทกดที่ฝาท้ายนะฮะแล้วก็เปิดในห้องโดยสารนะครับผมการเปิดเนี่ยก็ง่ายๆนะฮะคือแบบรถทั่วไปเนาะไม่มีระบบ kick sensor นะเพราะสมัยนั้นยังไม่นิยมนะครับสมัยนั้นยังไม่นิยมต้องสมัยนี้เนี่ยถ้าไม่มี kick sensor เนี่ยอายคู่แข่งตายเลยนะทีนี้ด้านท้ายนะ parking sensor ไม่มีนะผมเพราะว่าเขาให้กล้องมองหลังมานะครับนี่กล้องมองหลังตัวนี้นะมีระบบแจ้งเตือนสิ่งมีชีวิตตัดผ่านนะอะไรที่มันเคลื่อนไหวขณะถอยจอดมันก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับผมกล้องมองหลังตรงนี้ชัดเจนดีมากนะฮะเพราะว่ามันแสดงผลในหน้าจอขนาด 5 นิ้วนะถ้าเป็นรุ่นท็อปจะเป็น 7 นิ้วแต่ถ้าเป็นรุ่น 2.0 XL ที่ไม่มีระบบนำทางเนี่ยจะได้แค่ 5 นิ้วเท่านั้นนะฮะความคมชัดก็อยู่ในระดับที่พอใช้ได้นะครับผมด้านล่างที่กันชนยังได้ปลายท่อสแตนเลสแบบคู่ด้วยนะนิสสันยังไม่ลืมกลิ่นอายของตัวเองนะฮะตั้งแต่ J32 นะฮะที่ให้ท่อคู่มานะครับผม L33 ก็ยังให้ท่อคู่มาเหมือนเดิมนะครับผมเป็นปลายท่อสแตนเลสก็ดูสปอร์ตดีนะดูหรูหราด้วยดูสปอร์ตด้วยนะครับผมก็โอเคมากๆเลยนะทีนี้ในส่วนของสีสันคันนี้เนี่ยตัวรถเนี่ยเคยเก็บสีมาแล้วนะฮะก็จะมีเก็บริ้วรอยต่างๆนะผมทำให้ตัวรถตอนนี้มันเป็นสีดำที่ค่อนข้างเงาฉ่ำนะครับผมคุณจะเห็นได้จากภาพวิดีโอณตอนนี้นะฮะคือสีตัวรถเนี่ยสวยมากๆแต่ก็ยังมีรอยขนแมวอยู่ดีนะครับผมเดี๋ยวทาง54นิวัฒน์เราจะขัดเคลือบสีให้นะตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผมส่วนต่อไปที่เราจะพาไปชมกันก็คือเครื่องยนต์และโครงสร้างนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างตามไปที่ห้องเครื่องครับ ทีนี้เรามาอยู่ในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผมเครื่องยนต์เนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์เดิมที่ใช้อยู่ใน J32 เครื่อง 2.0 ลิตรนะฮะนั่นก็คือรหัสเครื่อง MR20DE นะครับผมแต่ว่ามีการปรับจูนอะไรใหม่นะครับผมนั่นก็คือปรับลดแรงม้าลงมาจาก 138 แรงม้าเหลือ 136 แรงม้านะครับผมเพื่ออะไรเพื่อให้ผ่านมาตรฐานการปล่อยไอเสียนะครับผมลดมลพิษนะครับก็เลยต้องลดแรงม้าลงมาแล้วก็ยังปรับจูนในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันนะฮะที่คันนี้เนี่ยการบริโภคน้ำมันประหยัดกว่ารุ่นที่แล้วนะเพราะรุ่นที่แล้วเนี่ยเครื่อง 2.0 ก็จริงนะแต่ใช้ในเมืองออกนอกเมืองเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 10 ต้นๆและก็ไม่ถึง 10 ด้วยนะครับผมคือมีคนบ่นกันละงมเลยว่าขับเทียน่านี้ต้องรวยจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันกินน้ำมันมากนะฮะคันนี้ก็เลยมีการปรับจูนอะไรใหม่ลดแรงม้าลงมา 2 ตัวนะครับผมทำให้อัตรากินน้ำมันดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะฮะดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับไม่ได้ดีขึ้นกว่าแบรนด์อื่นนะดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมแต่ก็ยังแพ้แบรนด์อื่นอยู่ดีนะฮะเพราะว่าเขาบริโภคน้ำมันดุเดือดเหมือนเดิมนะฮะขับในเมืองนะฮะอยู่ประมาณ 8-9 กิโลเมตรต่อลิตรออกนอกเมืองอยู่ที่ 10 ต้นๆเท่านั้นนะฮะไม่ถึง 15 นะเอาตรงๆนะไม่ถึง 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะซึ่งมันก็ยังกินน้ำมันอยู่ดีนะครับผมตรงนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูนะแต่ถ้าสมรรถนะเนี่ยผมต้องบอกว่ามันดีมากๆนะฮะทีนี้มาพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์ Xtronic CVT นะเกียร์ที่นิสสันเขาเคลมว่าเปลี่ยนเกียร์ smooth นะครับผมอารมณ์การขับขี่เนี่ยมั่นใจได้นะครับผมก็อันนี้ลองตัดสินใจกันดูนะมันเป็นเกียร์ CVT นะครับผมในส่วนของโครงสร้างนะโครงสร้างเดิมนะครับผมไม่เคยมีร่องรอยของการชนกระแทกตัดต่อ หรือว่าซ่อมแซมตัวถังนะฝากระโปรงเคยแกะทำสีมาแล้วนะแจ้งกันไปแล้วนะครับผมเพราะว่าคันนี้เก็บสีมาแล้วเนาะก็แกะถอดออกไปเพื่อทำสีด้านนอกส่วนด้านในเนี่ยเป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะยังไม่มีร่องรอยของการซ่อมแซมฝากระโปรงนะผมซุ้มโช้คต่างๆอยู่เหมือนเดิมนะคราบสกปรกก็ยังมีนะฮะยังมีให้เห็นนะคราบสกปรกเนี่ยนะครับผมตามร่องอะไรอย่างเงี้ยมันมีคราบฝุ่นอะไรเนาะอันนี้คือของเดิมนะฮะแล้วก็แก้มด้านข้างเนี่ยของ NISSAN TEANA เวลาจะดูเนี่ยเราต้องดึงพรมมันออกมานะเพราะว่าการเก็บงานของรถนิสสันเนี่ยค่อนข้างดีค่อนข้างเนียบนะเนี่ยโครงสร้างเดิมนะในส่วนของแก้มข้างนะหัวน็อตต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมนะคราบสกปรกก็ยังอยู่นะครับผมยังไม่ทำความสะอาดนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะนี่นะห้องเครื่องนะดูสะอาดเรียบร้อยนะดูอย่างเงี้ยนะสะอาดเรียบร้อยแต่พอเราถกพวกพรมกันนู่นนี่นั่นออกนะคุณจะเห็นคราบสกปรกนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดใหญ่นะฮะทีนี้ด้านข้างนะครับด้านข้างก็เหมือนรถทั่วไปนะเหมือนรถทั่วไปก็คือต้องดึงยางมันลงมานะครับผมเราต้องดึงทุกคันนะก็ไม่รู้ทำไมต้องดึงนะฮะ นี่นะโครงสร้างเดิมนะครับผมเม็ดอาร์คแผ่นเหล็กก็ยังเห็นได้ชัดๆซอกประตูเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะเปลี่ยนประตูนะครับผมประตูเดิมนะซีลประตูเหมือนเดิมนะครับก็ตามนี้เลยนะฮะโครงสร้างคันนี้เนี่ยสภาพดีนะสภาพสวยมากนะครับโครงสร้างสวยเลยนะฮะแล้วก็ที่ฝาท้ายเนี่ยวิธีการเปิดนะฮะกดที่ปุ่มตรงนี้นะครับผมบางท่านเนี่ยไม่ใช่บางท่านตัวผมเองเนี่ยตอนมันมาแรกๆผมหาที่เปิดฝาท้ายไม่เจอนะนี่อยู่ตรงนี้นี่กดนะครับใช้กดเอานะไม่ได้ใช้ดึงนะครับผมมันจะไม่เหมือนรถทั่วไปนะทั่วไปเขาจะใช้ดึงสลักใช่ไหมอันนี้เป็นใช้กดเอานะครับผมฝาท้ายนะร่องฝาท้ายก็เดิมๆนะครับผมรางน้ำซ้ายขวาเหมือนเดิมหลุมอะไหล่เดิมๆนะครับฝากระโปรงท้ายก็ของเดิมนะครับนี่นะในหลุมอะไหล่ก็ยังเป็นยางอะไหล่เครื่องมือถอดล้อนะฮะแล้วก็มีตัวแม่แรงนะครับผมเอาไว้ยกเปลี่ยนล้อนะครับผมก็ประมาณนี้นะนี่หลุมอะไหล่เดิมๆนะสภาพสวยมากๆยางอะไหล่ก็ยังสภาพดีๆอยู่นะฮะก็หมั่นเติมลมยางเช็คลมยางยางอะไหล่ด้วยนะครับผมเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินไม่ใช่ว่าจะออกมาใช้ทียางแบนนะฮะไม่ดีนะผมควรจะเช็คลมยางยางอะไหล่ด้วยเนาะประมาณนี้สำหรับโครงสร้างนะครับเดี๋ยวไปดูภายในดีกว่าว่าโดดเด่นอะไรนะฮะเพราะว่าคันนี้ออปชั่นค่อนข้างที่จะเยอะนะแค่รุ่น 2.0 XL เท่านั้นนะครับเดี๋ยวตามไปด้านในครับ ทีนี้เรามาอยู่ในส่วนของภายในนะฮะเจ้า NISSAN TEANA 2.0 XL นะฮะปี 2014 จดทะเบียน 2015 นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 115,000 กิโลราคาจำหน่ายอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับผมภายในของเจ้าคันนี้เนี่ยสิ่งที่โดดเด่นเลยก็คือออปชั่นอำนวยความสะดวกระบบรักษาความปลอดภัยนะฮะที่มีมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มจนทำให้คู่แข่งมีเขินๆอายๆกันบ้างนะฮะเริ่มจากที่ฝั่งคนขับกันก่อนนะฝั่งคนขับเนี่ยคุณจะเห็นปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยมากมายเยอะแยะไปหมดเลยเรามาเริ่มจากฝั่งขวาก่อนนะฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีปุ่มปรับนู่นนี่นั่นนะครับผมปรับระดับแสงไฟของหน้าปัดนะครับผม reset trip นะฮะ trip A trip B อะไรพวกนี้ก็สามารถกด reset ได้นะปุ่มเปิดฝาท้ายอย่างที่แจ้งไปตรงนี้เอาไว้เสียบการ์ดนะฮะเวลาเราเข้าจอดรถเขาจะให้การ์ดทางเข้ามาใช่ไหมหรือว่า พวกใบขับขี่ต่างๆก็สามารถที่จะเอามาเสียบจากตรงนี้ได้นะตรงนี้มันจะเป็นช่องเสียบพวกการ์ดแข็งๆนะแล้วก็ลงมาด้านล่างนะก็จะมีปุ่มปิดระบบแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนรอบคันเนี่ยพวก Around View Monitor กล้อง360องศาหรือว่าแจ้งเตือนออกนอกเลนหรือว่า Blind Spot อะไรพวกนี้นะก็สามารถกดปิดเสียงได้นะฮะแต่ว่าเปิดเอาไว้ละดีแล้วระบบ Eco Mode นะฮะเอาไว้ขับขี่ประหยัดน้ำมันนะฮะแต่อัตราการเร่งอะไรมันก็จะสวนทางกันเนาะเพราะว่าเน้นประหยัดนะฮะมันจะไม่ตอบสนองเท้าเท่าไหร่นะฮะม่านหลังไฟฟ้าก็สามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้นะครับผมระบบการลื่นไถลระบบควบคุมเสถียรภาพก็สามารถกดปิดได้ไฟหน้าสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะฮะกี่ระดับเนี่ย3ระดับนะฮะไฟหน้าปรับได้3ระดับเนาะไฟหน้านะฮะโอเคนะประมาณนี้นะฮะที่แผงประตูนะครับแผงประตูเนี่ยก็จะมีปุ่มปรับกระจกพับกระจกนะฮะแล้วก็กระจกสีบานจะเป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเนี่ยจะขึ้นลงออโต้นะครับผมที่เท้าแขนที่ประตูก็จะบุนุ่มหุ้มหนังมานะเป็นหนังสีดำสวยงามมากคันนี้ภายในสีดำนะมันจะมีภายใน2สีนะถ้าเป็นรุ่น J32 เนี่ยถ้าภายในสีดำเนี่ยเขาจะเรียกว่า Sport Version เขาจะเรียก Sport Version ถ้าภายในดำแต่พอมาเป็น L33 เนี่ยทำให้เลือก2สีกันเลยนะฮะอยากได้สีดำก็บอกเขาว่าเอาสีดำนะฮะอยากได้สีเบจก็บอกเซลล์ป้ายแดงว่าเอาสีเบจนะคันนี้มาในรุ่นภายนอกดำภายในดำนะครับผมก็ดูสปอร์ตดูดุดันดีนะอ่ะแผงประตูกันต่อนะฮะที่เท้าแขนนะครับบุนุ่มหุ้มหนังมาเดินตะเข็บได้จะเป็นกระตะเข็บจริงนะฮะไม่ใช่แบบหลอกๆนะเนี่ยนุ่มๆเลยนะครับผมเวลาเท้าแขนก็อยู่ในระดับที่พอดีนะครับก็จะไม่เมื่อยเท่าไหร่นะการตกแต่งที่มือเปิดประตูเนี่ยก็จะเป็นลายกราฟิกนะฮะเป็นลายกราฟิกดูสวยงามดีตัดขอบด้วยสีเงินสวยงามนะฮะแล้วก็เบาะฝั่งคนขับเนี่ยมี memory จดจำตำแหน่งให้2ตำแหน่งนะฮะคุณสามารถที่จะปรับในตำแหน่งที่ของคุณแล้วก็กดเซตเอาไว้ที่ตำแหน่ง1ก็ได้หรือว่าถ้าภรรยาคุณมาขับก็ปรับแล้วก็มาเซตไว้ตำแหน่ง2ก็ได้เช่นกันมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะฮะที่ใส่เอกสารเนาะเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้6ทิศทางพร้อมที่ดันหลังนะครับส่วนฝั่งคนนั่งข้างปรับได้4ทิศทางนะครับไม่มี memory นะปรับ4ทิศทางไม่มี memory เฉพาะคนขับเท่านั้นที่ปรับ6พร้อมที่ดันหลังแล้วก็มี memory ให้นะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่นะครับอ่ะประมาณนี้นะสำหรับฝั่งคนขับเนาะตรงกลางเนี่ยตรงกลางสิพวงมาลัยยังไม่ได้พูดเลยนะพวงมาลัยนะผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านหุ้มหนังมานะฮะก็มีในส่วนของระบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์ดูข้อมูลการขับขี่ที่หน้าจอตรงหน้าปัดตรงนี้นะฮะเป็น Multi Information Display นะก็สามารถที่จะเลือกดูได้ตั้งค่านู่นนี่นั่นได้นะระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนระบบ Blind Spot นะฮะแล้วก็อัตราการกินน้ำมันต่างๆก็สามารถที่จะเลือกปรับได้นะครับตรงนี้ก็เป็นหน้าจอ Multi Information Display นะฮะแล้วก็เรือนไมล์เนี่ยเป็นเรือนไมล์เรืองแสงนะครับผมด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นวัดรอบด้านขวาเป็นวัดความเร็วนะฮะแล้วก็มีเข็มวัดความร้อนเข็มวัดเกณฑ์น้ำมันนะครับผมก็เป็นดีไซน์ที่ดูแบบย้อนยุคนิดนึงนะยังไม่ทันสมัยมากนะฮะพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีปุ่มนะพูดไปแล้วปรับ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์มีส่วนของระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ที่เป็น Cruise ธรรมดานะฮะที่ไม่ใช่ Adaptive ยังไม่มีเรดาร์นะในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีนะครับผมยังไม่ค่อยนิยมกันยังไม่แพร่หลายเหมือนปัจจุบันนี้นะครับผมก็จะเป็นแค่ล็อกความเร็วให้เฉยๆนะฮะต้องเหยียบเบรกเองแตะเบรกเองนะฮะอ่ะประมาณนี้นะฝั่งคนขับเนาะทีนี้มาดูตรงกลางกันบ้างนะฮะในส่วนของตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นเครื่องเล่น CD MP3 นะครับนี่นะเป็นเครื่องเล่น CD MP3 นะหน้าจอขนาด 5 นิ้วที่ไม่สามารถสัมผัสได้นะครับผมก็จะมีการเชื่อมต่อ USB AUX iPod ต่างๆนะถ้า iPod เนี่ยเขาจะมีบอกพวกรายละเอียดของไฟล์เพลงที่เราได้ใส่เข้าไปใน iPod ด้วยนะฮะอย่างชื่อเพลงใครเป็นคนร้องร้องวันไหนออกอัลบั้มนี้ออกวันไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีข้อมูลตรงนั้นบอกด้วยนะฮะซึ่งถือว่ามันค่อนข้างดีนะและหน้าจอตรงนี้ยังเป็นหน้าจอแสดงของกล้องด้วยนะฮะนี่นะจะเป็นกล้อง 360 องศานะครับด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมก็จะมีด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับส่วนจอใหญ่ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของกล้องหลังนะฮะเวลามีอะไรเดินผ่านเนี่ยมันก็จะมีขอบสีเหลืองพร้อมเสียงแจ้งเตือนติดขึ้นมานะฮะทำให้เรารู้ว่าอ๋อมันมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ที่กล้องด้านหลังรถเรานะระวังด้วยนะเวลาจะถอยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือเป็นการแจ้งเตือนของกล้องหลังนะอย่างที่แจ้งไปเมื่อมันมี blind spot นะฮะแจ้งเตือนมุมอับสายตามันก็ต้องมีระบบนี้ด้วยนะครับผมเขาเรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับอ่ะถัดลงมาจากเครื่องเล่นวิทยุนะฮะก็จะเป็นในส่วนของระบบปรับอากาศนะระบบปรับอากาศตรงนี้เป็นแบบ dual zone นะฮะแสดงผลเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับผมก็แยกปรับอิสระซ้ายขวาในส่วนของอุณหภูมินะในส่วนของพัดลมก็ยัง sync กันอยู่นะฮะปรับเท่ากันแรงลมเท่ากันทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะการสตาร์ทรถเป็นแบบปุ่ม start stop นะฮะก็ทันสมัยขึ้นมาแล้วนะครับผมเป็นระบบ keyless นะฮะกุญแจเป็นกุญแจอัจฉริยะใช่ไหมก็จะมีปุ่ม start stop มาให้นะผมในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบบุนุ่มนะครับผมแต่การดีไซน์ของเขาเนี่ยจะแก้ไขจุด bug ของตัว J32 ซึ่ง J32 เนี่ยคอนโซลหน้าเขาจะเป็นนวมทั้งดุ้นเลยนะฮะเป็นนวมมาทั้งแผงเลยนะทีนี้พอเวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆนะมันโดนความร้อนความเย็นบ่อยๆใช่ไหมมันก็จะแตกขอบนะเคยเห็นไหมที่ว่าคอนโซลมันแตกร้าวไปยันฝั่งนู้นน่ะนั่นน่ะคือจุด bug ของ J32 L33 เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับทำให้เขาดีไซน์ออกมาเนี่ยมีพลาสติกผสมด้วยนะฮะแล้วก็มีบุนุ่มมีนวมบุเข้ามาเนี่ยผสมกันอยู่ในคอนโซลตรงนี้นะฮะมันจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะฮะในส่วนไหนที่โดนแดดบ่อยๆก็เป็นพลาสติกแข็งๆเนี่ยอย่างโซนเนี้ยเขาโดนแดดทุกวันบ่อยๆใช่ไหมเขาจะเป็นพลาสติกแข็งแต่ตรงไหนที่ไม่ค่อยโดนแดดเขาจะบุนุ่มมาเป็นนวมนะฮะอันนี้ก็เป็นการดีไซน์ใหม่แล้วก็ทำให้มันคงทนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยที่คุณเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ลำโพงนะฮะเขาแปะหลอกมาเฉยๆนะเนี่ยที่เหมือนลำโพงเนี่ยเขาแปะหลอกมาเพราะว่าคันนี้มันรุ่น 2.0 XL ใช่ไหมรุ่น 2.0 XL มีลำโพงให้แค่ 6 ดอกเท่านั้นนะฮะนั่นก็คือจะมีด้านหน้าคอนโซลเนี่ยซ้ายขวาที่ประตูด้านหน้าประตูด้านหลัง 6 ดอกนะครับมีแค่ 6 ดอกนะ 2.0 XL นะฮะแต่ถ้าจะเป็นลำโพงที่มันเยอะกว่านี้ต้องเป็นตัว 2.5 นะครับผมถ้าเป็นเครื่องยนต์ 2.5 เนี่ยลำโพงตัวนี้จะมีนะครับเป็นของ Bose นะฮะอันนี้ไม่มีนะครับแปะหลอกมาแล้วก็ด้านหลังก็ไม่มีก็แปะหลอกมาเหมือนกันนะอันนี้บอกเป็นข้อมูลนะหลายๆท่านเนี่ยเฮ้ยพี่ทำไมลำโพงตรงนี้ไม่ดังเฮ้ยทำไมลำโพงด้านหลังไม่ดังเฮ้ยมันไม่มี มันไม่มีเขาใส่หลอกมาเฉยๆนะฮะต้องเป็น 2.5 นะฮะต้องเป็นลำโพงของ Bose นะฮะมันถึงจะมีนะครับแต่ไอ้ 2.0 เนี่ยมันไม่มีนะเขาใส่หลอกมานะครับผมทำให้ลูกค้าบางทีเข้าใจผิดคิดว่าลำโพงมันมีมารอบคันนะครับผมอันนี้บอกเป็นข้อมูลนะบอกเป็นข้อมูลไม่ซื้อที่ผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณจะไปซื้อที่อื่นก็อันนี้เป็นข้อมูลที่คุณต้องรู้นะฮะไม่ใช่ว่าไปทะเลาะกับเซลล์นะว่าเฮ้ยพี่ลำโพงไม่ดังไม่ใช่นะมันไม่มีนะครับประมาณนี้นะแล้วก็การตกแต่งดีไซน์เนี่ยก็จะเป็นสีดำ Piano Black ผสมกับสีเงินนะครับก็จะดูหรูหราดูไฮโซแล้วก็ทำลวดลายกราฟิกนะฮะที่ไม่ใช่ลายไม้นะฮะเพราะว่าบางทีวัยรุ่นเขาอาจจะเบื่อลายไม้ใช่ไหมหรือว่าผู้ใหญ่บางคนก็เบื่อลายไม้แล้วไงก็เปลี่ยนเป็นดีไซน์กราฟิกสวยงามนะครับผมมีหลุมวางแก้วน้ำมีปลั๊กชาร์จแบตให้1ตำแหน่งมีปลั๊ก USB ให้1ตำแหน่งนะฮะแล้วก็ด้านในก็จะบุกำมะหยี่มาดูไฮโซหรูหราวัสดุดูพรีเมียมมากๆนะครับส่วนของคันเกียร์เนี่ยจะเป็นคันเกียร์หุ้มหนังนะฮะแล้วก็มีลายกราฟิกผสมกับโครเมียมนะฮะเพิ่มความหรูหรานะฮะผมเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ CVT อย่างที่แจ้งไปนะผมเป็นเกียร์ที่นิสสันเขาบอกว่าดีมากๆเปลี่ยนเกียร์นุ่มสบายมากๆนะครับผมแต่ส่วนตัวนะฮะมันไม่ค่อยตอบโจทย์การขับขี่ของผมเท่าไหร่นะมันบางทีเนี่ยเวลาเราจะเร่งรีบจะได้เร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยตอบสนองเราเท่าไหร่นะอันนี้คือหมั่นไส้จริงๆเลยบางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดีนะครับผมก็ลองมาขับดูนะฮะมาทดลองขับดูลองตัดสินใจกันดูนะผมด้านบนนะฮะด้านบนกระจกมองหลังยังไม่ใช่ระบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับผม ยังไม่ใช่นะยังเป็นแบบก้านดันอยู่นะฮะอันนี้ก็เข้าใจนะเพราะว่าไอ้ส่วนของแจ้งเตือนออกเลนอะไรเดี๋ยวเขาใส่มาให้แต่ตรงนี้เขาจะลดต้นทุนก็ผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้นะเป็นแบบก้านตัดแสงธรรมดายังไม่ใช่ออโต้นะฮะมีที่ใส่แว่นตามีไฟส่องสว่างนะฮะแล้วก็ที่บังแดดเนี่ยด้านในนะฮะก็จะมีไฟส่องสว่างด้วยให้ทั้งซ้ายและขวามาเลยนะครับผมดีมากๆนะฮะเป็นวัสดุแบบผ้าด้วยนะเป็นผ้าบุนุ่มมาดูไฮโซมากนะฮะหลังคาเนาะที่พักแขนล่ะที่พักแขนด้านในเนี่ยก็จะมีปลั๊กชาร์จแบตให้1ตำแหน่งด้านในนะฮะแล้วก็เป็นกล่องขนาดใหญ่นะครับกล่องใหญ่มากใหญ่โตมากแต่ไม่ลึกนะ ก็ใส่พวก CD แผ่น CD ใส่อุปกรณ์นู่นนี่นั่นสายทรงสายชาร์จอะแดปเตอร์อะไรก็ใส่เข้าไปได้นะครับแล้วก็มี2ชั้นนะฮะนี่ชั้นล่างนะนี่ชั้นบนนะครับชั้นบนก็เอาไว้ใส่แบบสายโทรศัพท์มือถือเวลาเราชาร์จมือถือใช่ไหมนี่ก็เสียบตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็เอาสายลากขึ้นมาเนี่ยจะมีร่องให้นะฮะเอาไว้วางโทรศัพท์มือถือขณะชาร์จแบตนะครับผมมันจะได้ไม่ลื่นหลุดไปไหนเนาะก็ใส่ไว้ในเก๊ะนี้เลยพอเราวางโทรศัพท์ปุ๊บเราก็ปิดไอ้นี่มันก็จะปลอดภัยนะโทรศัพท์เราก็ไม่ได้กระเด้งกระดอนไปไหนเนาะประมาณนี้นะสำหรับด้านหน้านะผมวัสดุที่หุ้มเบาะมาเป็นหนังนะหนังแท้ตัดเย็บมาสวยงามนะครับผมเวลาเรานั่งเนี่ยจะรู้สึกความรู้สึกมันจะนุ่มสบายนะผมแต่มันก็ยังแอบสู้ J32 ไม่ได้นะอันนี้ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ J32 เบาะนุ่มกว่า นั่งสบายกว่า เต็มกว่านะครับ พอเป็น L33 เนี่ยการดีไซน์ของเขาเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ มันทำให้เวลานั่งแล้วรู้สึกไม่ว้าวเหมือนตัว J32 นะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่ว่าณตอนนี้ที่นั่งอยู่มันก็นุ่มสบายดีนะครับผม แต่ความรู้สึกเก่าๆที่เคยนั่ง J32 มานะมันยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ว่าเทียน่ามันต้องนุ่มกว่านี้ มันต้องโอกเต็มกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะฮะความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมแต่ว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะคือนั่งแล้วก็รู้สึกดีนะครับโอกกระชับดีถนัดดีนะฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวเบาะเนาะเดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันนะครับว่าเป็นอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะฮะเบาะด้านหลังนี่ เบาะด้านหลังยังคงความนุ่มอยู่นะครับผมแต่ตัวเบาะเนี่ยเหมือนกับว่าโดนปรับลดขนาดลงนะครับมันจะงุ้มๆเข้าหน่อยอะไรประมาณนั้นนะมันไม่เต็มเหมือนตัว J32 นะคือ J32 เนี่ยเบาะมันจะดูใหญ่กว่านี้ดูนั่งสบายดูเต็มกว่านี้นะฮะแต่ว่าความนุ่มเนี่ยก็พอๆกันนะครับพอๆกันนะความนุ่มของเบาะด้านหลังนะอารมณ์เนี่ยถ้าเอาความรู้สึกนะไอเนี่ยมันจะออกสปอร์ตนิดๆเพิ่มความสปอร์ตเข้ามาหน่อยตัว J32 เนี่ยจะเป็น luxury ไปเลยนะฮะเอาแบบหรูไปเลยนั่งสบายสุดๆไปเลยนะแต่ความสปอร์ตไม่มีนะครับอันนี้ก็จะขายกลุ่มวัยรุ่นด้วยไงเขาก็ต้องแบบดีไซน์ประมาณนี้นะอ่ะด้านหลังมี option อะไรบ้างก็มีแอร์หลังมาให้นะฮะมีกระเป๋าจิงโจ้เอาไว้ใส่ของมาให้นะครับแล้วก็การตกแต่งเนี่ยจะเหมือนด้านหน้านะในส่วนของแผงประตูนะก็จะมีบุนุ่มนะครับในส่วนของที่เท้าแขนเนาะแล้วก็การดีไซน์ก็จะมีการเดินลวดลายกราฟิกนะครับพร้อมสีเงินนะครับผมมันก็จะดูสวยงามดูเข้าชุดกันนะครับอ่ะด้านท้ายนะฮะก็จะมีที่พักแขนมีที่พักแขนมาให้แล้วก็ที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับที่พักแขนตรงนี้มันต่ำไปนิดนะฮะผมตัวสูงด้วยแหละนะมันต่ำไปหน่อยเวลานั่งมันก็ต้องเอียงตัวหน่อยนะเวลาจะเท้านะคือระดับเนี่ยถ้ามันอยู่ประมาณเนี้ยมันจะโอเคนะแต่พอมันใช้ระบบแบบว่าใช้ตัวเบาะเป็นตัวดามอ่ะมันจะต่ำมากนะฮะเวลานั่งแล้วรู้สึกว่าต้องเอียงตัวหน่อยเวลาจะเท้าแขนนะอันนี้คือส่วนตัวผมนะผมตัวสูงถ้าคนตัวเล็กนะฮะตัวไม่สูงเท่าผมอย่างเงี้ยอาจจะสบายนะครับผมด้านหลังก็ยังมีม่านบังแดดให้ด้วยนะเป็นระบบไฟฟ้าต้องเปิดปิดจากด้านหน้าฝั่งคนขับนะแล้วก็ไอตัวเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยเหมือนลำโพงใช่ไหมไม่มีนะฮะเนี่ยโดนหลอกกันหลายคนแล้วนะฮะมันไม่มีลำโพงนะครับทำหลอกไว้เฉยๆนะเพราะว่า 2.0 XL มันมีแค่ 6 ดอกเนาะก็มีแค่คอนโซลหน้าประตูนะฮะไอ้ด้านหลังเนี่ยเอาไว้ 2.5 นะฮะของระบบเสียงโบ๊ทเขานะครับผมทำหลอกเอาไว้นะประมาณนั้นนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับภายในนะครับประมาณนี้นะฮะถ้าขาดตกอะไรก็ขออภัยด้วยนะเดี๋ยวออกไปสรุปกันด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า NISSAN TEANA 2.0 XL คันนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนิสสันเขาเลิกทำตลาดรุ่นนี้แล้วนะถ้าจะซื้อ NISSAN TEANA นะอยากได้ feeling การขับขี่ที่ luxury อยากได้อารมณ์แบบความปลอดภัยเหมือนรถยุโรปนะฮะก็ต้องมาดูมือ 2 นะครับผม NISSAN TEANA เนี่ยไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยนะครับผมและคันนี้เป็นรุ่น 2.0 XL นะฮะเป็นรุ่นเกือบเริ่มต้นแต่ให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะมากนะฮะในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนนอกเลนแจ้งเตือนขณะถอยจอดนะฮะแจ้งเตือนมุมอับสายตาระบบ ABS EBD BA Traction Control นะฮะระบบ ช่วยเหลือการออกตัวขณะอยู่ทางลาดชัน คือมีมาหมดเลยนะฮะไม่ต้องไปซื้อตัวท็อปซื้อแค่ 2.0 ก็เพียงพอแล้วนะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์ก็ยังใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมอยู่นะฮะยังเป็นเครื่องยนต์รหัส MR20DE อยู่นะครับผมแต่ปรับลดแรงม้าปรับจูนนู่นนี่นั่นใหม่นะครับผมทำให้มันประหยัดน้ำมันขึ้นนะฮะแต่ก็ไม่ได้ประหยัดกว่าคู่แข่งมากเท่าไหร่หรอกนะฮะบางทีก็แพ้คู่แข่งด้วยนะอันนี้บอกให้เป็นข้อมูลลองตัดสินใจกันดูนะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ 559,000 บาท ปี 2014 จดทะเบียน 2015 เลขไมล์ 115,000 กิโลนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ที่ 090-101-1019 นะครับผมก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กด Subscribe ไลค์แชร์นะฮะกดให้ครบนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ